สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวช้อปปิ้งนะคะ ที่พัทยาเหนือนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็จะมาช้อปปิ้งซื้อเครื่องใช้นะคะ เครื่องครัวในร้าน บี แอล ไทยพาณิชย์ สำเพ็งพัทยาเหนือนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นอาณาจักรเครื่องใช้เครื่องครัวทุกชนิดเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกทุกคน ด้วยนะคะว่าสถานที่ที่นี้เป็นสถานที่ร้านที่แบบใหญ่มากนะคะ แล้วก็ สถานที่ตั้งของเขาก็อยู่ด้านหลังของบิ๊กซีพัทยาเหนือนะคะ ก็เป็นร้านใหญ่ๆเลยนะคะ ติดริมถนนเลยนะคะ อพอเราเดินเข้ามานะคะในด้านหน้านะคะ ก็จะมีถ้วยชามเซรามิกนะคะ เขาจะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ในร้านนี้เพราะมันจะเป็นพวกถ้วยชามเซรามิกนะคะ มากมายเลยนะคะ เดินเข้ามาก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ จะมีโซนเซรามิกนะคะ ถ้วยจานชามนะคะ ที่เรียงรายกันสวยงามมากๆค่ะ และก็ยังมีราคาถูกอีกด้วยนะคะ เราก็เลือกชมเลือกซื้อกันได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ จัดเรียงโอ้โหสวยงามมากมายเลยนะคะสำหรับถ้วยจานเซรามิกของเรานั่นเองค่ะ ในร้านนี้เขาก็ไม่ได้มีเพียงแค่ อุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวนะคะ เขายังมีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ ให้เราคัดสรรเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ เราจะมาเริ่มต้นนะคะด้วยการที่เราจะซื้อถ้วยชามนะคะก่อนนะคะ นี่ค่ะถ้วยชามนะคะ เราก็จะเลือกคัดสรรนะคะ พอดีเจ้านายเขาเป็นคนเลือกอยู่แล้ว พอดีเราต้องการที่จะรีวิวเนาะ เราก็เลยแบบ เอ่อมัวแค่ถ่ายวิดีโอนะคะ <laughs> นี่ค่ะโซนฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะมีสีสันนะคะ มีลวดลายหลายรูปแบบต่างๆนะคะ มากมายจริงๆเลยนะคะเนาะ เราก็ หวังว่าเรารีวิวนะคะ ทางร้านจะได้มาเห็นเราบ้างนะคะ เพราะว่าเราขอชื่นชมจริงๆค่ะสำหรับคุณภาพของ อร้านของเขานะคะ เครื่องครัวเครื่องใช้ต่างๆที่ดีจริงๆค่ะนะคะ แล้วก็แถมยังมีราคาถูกด้วยนะคะเนาะเราก็จะเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ชมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเรา จะต้องมีอะไรเลือกมากมายเลย มันจะมีแบบทุกโซนนะคะ ไม่ใช่แค่ถ้วยจานชามนะคะ นี่เห็นไหมคะ จัดเรียงรายกันสวยงามจริงๆเลยค่ะเนาะ เราจะทำยังไงเราถึงจะมีที่เก็บนะคะ เราซื้อไป <laughs> เพราะว่าซื้อไปตลอดเลย เราไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวนะคะที่นี่นะคะ นี่ และส่วนโซนอีกฝั่งนะคะ ก็จะมีลวดลายถ้วยจานนะคะ สีสันนะคะ สวยงาม มีชมพูมีฟ้ามีเหลืองนะคะ ส่วนมากที่นี่ที่เข้ามานะคะ วันนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นคนไทยมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะเจอเพียงแค่ชาวต่างชาตินะคะ ที่มาช็อปมาซื้อกันนะคะ นี่เราก็จะเดินมาเรื่อยๆนะคะ อยากจะแนะนำนะคะ คนที่เปิดร้านนะคะ ร้านอาหารหรือร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเรามาซื้อแบบนี้มันจะคุ้ม เพราะว่ามันราคาถูกนะคะ แล้วก็คุ้มค่ามากนะคะเนาะ ส่วนอีกโซนนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นพวกกล่องเก็บของต่างๆนั่นเองค่ะเนาะ เรียงรายกันเต็มไปหมดเลยค่ะ ชอบแบบไหนก็จัดซื้อไปเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกกระถางดอกไม้นะคะ นี่เขาทำได้สวยงามนะคะ และเอ่อเขาเก็บรายละเอียดเป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับพวก เครื่องครัวเครื่องใช้นะคะ สำหรับร้านนี้ขอยกนิ้วโป้งให้เลยนะคะ ว่าเยี่ยมจริงๆค่ะ นี่เราก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ชมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะมันมีทุกแบบจริงๆค่ะ ส่วนฝั่งทางนี้เห็นไหมคะ ก็จะเป็นพวกหม้อกระทะ หม้อ อ่า พวกหม้อ อ่า เขาเรียกอะไร สุกี้ หม้อ พวก หมูย่างเกาหลี พวกนี้นะคะ ก็จะมีครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเซรามิก หรือเป็นกระทะธรรมดา หรือเป็นพวกหม้อชุดสวยงาม และก็ ไว้ใช้ต้มไว้ใช้แกงนะคะ ก็จะเรียงรายกันเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่วันนี้สนใจมากเลยค่ะ กับเครื่องชุด อ่า หม้อแกงหม้อต้มพวกนี้นะคะเนาะ เราก็เดินไปเรื่อยๆด้วยนะคะ และเราก็จะแบบ บรรยายไปด้วยนะคะ ส่วนโซนฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกเขียงนะคะ เขียงไว้หั่นอาหารต่างๆ มีทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ ชุดเล็กชุดใหญ่มีหมดเลยค่ะ เราชมด้านล่างแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นไปด้านบนนะคะ เราจะขึ้นลิฟต์ไปนะคะ เราจะไปชมด้านบนนะคะ ช่วงเวลาที่เราขึ้นลิฟต์นะคะ เราก็จะดูเซรามิกที่สวยงามข้างๆลิฟต์ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเดินจะขึ้นลิฟต์นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เรามีเวลานะคะ สิ่งที่เราสะดุดเลยพอขึ้นไปถึงชั้นบนนะคะ เราก็จะเจอดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่ สะดุดตาของเราวันนี้เราจะต้องซื้อแน่นอนนะคะ และก็เราจะนำไปจัดคอน อ่า จัดแต่งนะคะที่คอนโดใหม่ของเรานะคะ นี่วันนี้ก็แบบโอ้โหถูกใจมากเลยดอกไม้นะคะ สีสันของเขาแบบสดใสดึงดูดใจจริงๆค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเดินมาเรื่อยๆ แล้วก็ทำคลิปวิดีโอมาด้วยนะคะ มาถึงจุดนี้แน่นอนค่ะ มุมนี้มองไว้แล้วค่ะว่าจะต้องซื้อดอกไม้นะคะ กลับไปนะคะ <laughs> นี่เราก็ดูนะคะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีเยอะมากจริงๆค่ะ เราต้องใจเย็นๆเนาะ เราจะเลือกนะคะ เลือกชมและสิ่งไหนที่เราชอบจริงๆ เราก็จะซื้อกลับไปนะคะ นี่ตัวที่เราชอบดอกไม้เราจะนำไปตกแต่งคอนโดของเรานะคะ ต่อมาเราก็จะมาโซนนะคะ เป็นพวกมีดนะคะ มีดของเรานะคะก็จะมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่มีทุกชนิดมีทุกรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีดสำหรับหั่นสับนะคะ แล้วก็ หั่นตรงสเต็กนะคะ มีครบทุกอย่างจริงๆเลยค่ะเนาะ เมื่อเราได้ดอกไม้แล้วเราก็จะเดินช้อปปิ้งไปเรื่อยๆนะคะ นี่โซนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นพวกตะหลิวตักน้ำตักข้าวตักแกงต่างๆเนาะ นี่จัดเรียงรายกันเต็มไปหมดนะคะ สวยงามเหลือเกิน แถมยัง เป็นสิ่งที่เราชอบ เพราะเราเป็นคนที่ชอบทำอาหาร เราก็จะชอบช้อปปิ้งอยู่แล้วค่ะ เกี่ยวกับพวกเครื่องครัวนะคะ นี่ช้อปปิ้งแล้วก็ดูไปเรื่อยๆเลยค่ะ ส่วนเจ้านายก็จะหยิบของชอบสิ่งไหน เจ้านายก็จะซื้อไป เราก็ไม่มีเวลาที่จะถ่ายเจ้านายนะคะ วันนี้เพราะว่าเราห่วงจะถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็รีวิวของต่างๆในร้านนะคะ เพราะว่าชอบนะคะ <laughs> ถึงได้รีวิวนะคะ ไม่ได้ค่ารีวิวใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าเจ้าของร้านเขาเห็นนะคะ อยากจะบอกเลยนะคะว่ารีวิวให้เป็นอย่างดีและก็ ด้วยความเป็นจริงเลยค่ะ โซนฝั่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกแก้วน้ำ พวกเหยือกน้ำที่ใส่นมนะคะ ที่ตามร้านอาหารของเขาใช้ใช้กันอยู่นั่นเองค่ะ เราได้ดอกไม้แล้วเราก็จะมาจัดนะคะ แจกันของเรา ดูสิคะ แจกันของเรา ลายสีสันช่างสวยงามจริงๆเลยค่ะ เป็นลายที่เราชอบอยู่แล้วนะคะ สไตล์แบบโบราณนะคะ หรือแบบเขาเรียกอะไรอะ ดักๆจีนๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่เราก็จะแบบเดินมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็ ช้อปปิ้งนะคะ น่าจะเพียงพอแล้วนะ เราก็มาคิดตังค์ พอเราออกมาด้านนอกนะคะ เราก็จะมาเจอเลยค่ะ โซนนี้ก็คือโซนร้านสต็อกนั่นเองค่ะ ถ้วยจานชามเซรามิกถูกมากๆเลยค่ะ จัดซื้อได้เลย เราบรรยายจนเพลินนะคะ คลิปจะจบอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้คลิปของเราก็จะจบแล้วนะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ